จุดยึดที่ยึดเพิ่มจากเดิมมันจะมีอยู่แค่นี้ สวัสดีครับผมแบงค์จาก ARPO Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำแร็คหลังนะครับแร็คหลังเดิมมันไม่แข็ง ก็น้องเขา จะดามเพิ่มความแข็งครับ แล้วก็ พอมาแกะดู กดว่า น็อต ตัวนี้ครับ เบอร์ 12น็อตเบอร์ 12 ตัวเนี้ย มันขาด ขาดจากกันเลย
A few moments later.
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ได้ให้น้อง เชื่อมจุดยึด เนี่ยครับ จุดยึดที่ยึดเพิ่มจากเดิมมันจะมีอยู่แค่นี้ ก็ทำการ เสริมเหล็กนะครับ ให้มัน มีความแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วก็เสริมความแข็งคือข้างล่างเนี่ยให้เหล็กมันหนามากขึ้นทำให้มันรับน้ำหนักได้ดีขึ้น
Okay.
ทำการเสริมทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดพ่นสีกัน จากที่ลองใส่มานะครับ ที่ลองใช้งานมาก็ รับน้ำหนักได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่โยกก่อนหน้านี้คือมันโยก ทำให้น็อต ยึดข้างในเนี่ย มันขาดไปตัวหนึ่งแล้วมันก็โยกครับทำให้ท้ายมันโยน เดี๋ยววันนี้จะมาพ่นสีแล้วก็มา ดูกันว่าเสริมตรงไหนไปบ้าง ก็ถอดเบาะออกมาก่อนนะครับเพื่อที่ว่า จะเอาไอ้ตัวแท่นตัวนี้มาพ่นสี เนี่ยครับ น็อตที่ขาดไปก็คือตัวนี้ แต่ตอนนี้เราก็เอา น็อตที่เป็น น็อตเบอร์12นะครับมาใช้แทนไปก่อน
Okay.
อันนี้เป็นน็อตอุตสาหกรรมนะความเหนียวก็น่าจะสู้น็อตของศูนย์ไม่ได้ เดี๋ยวเอาไว้ ใส่แก้ขัดไปก่อน ถ้าเกิดว่า เราหาของศูนย์ได้ก็ จะเอามาเปลี่ยนแทนที่ตัวเดิม อันนี้ก็เอาเบอร์12มาหมุน4ตัวนี้ออก เวลาหมุนออกก็ หมุนออกให้เท่าๆกันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปลัง น็อตมันจะไปลังกัน ก็ระวังตัวบูทรองครับจะร่วง นะฮะร่วงไปแล้ว ก็เป็นตัวนี้นะครับ ที่ว่าเราจะเอามาพ่นสี หลังจากทำเสร็จ มาดูข้างหลังครับ นี่ที่เชื่อม เพิ่มเข้าไปก็ ค่อนข้างที่จะหนัก ได้เพิ่มเหล็กตรงนี้เข้าไป1ตัว แล้วก็เหล็กตรงนี้1ตัว อันนี้ก็เอากระดาษทรายนะครับเป็นกระดาษทรายขัดเหล็ก เอามาลบคม ตรงนี้ รอยที่ว่าเราเจียลงไป เวลาเบาะมันวางพาดลงมาเนี่ยครับ เวลามันถูมันก็จะได้ไม่ขาด โอเคก่อนที่จะพ่นสีก็ ผมขี้เกียจถอดตัวแหลกตัวเนี้ย ตัวแหลกที่เป็นพลาสติกข้างหลังเนี่ยผมขี้เกียจถอดแต่ผมก็จะเอา กระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อ ไว้แล้วเราก็พ่นแต่ตรงนี้ สีที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมี2ตัวนะครับก็จะมี อันนี้ครับเป็นสเปรย์ซามูไร อันนี้เป็นสีที่มีอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มอะไร อันนี้เป็นสีทนความร้อนด้วย สีดำ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ตัวแลกเกอร์ ก็ นะครับเดี๋ยวจะมาพ่น ทีนี้ก็รอประมาณ10นาทีครับ แล้วเดี๋ยวจะพ่นทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง แต่สีของซามูไรเนี่ยครับค่อนข้างจะดีมากเพราะว่า แห้งไว นะครับ พ่นแป๊บเดียวแห้งแล้ว ก็เดี๋ยว พ่นไปอีกชั้นหนึ่ง สีนี้เป็นสีทนความร้อนด้วยก็คือมันเหลือจากการที่เอามาพ่นท่อพ่นอะไรเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็พ่นแลกเกอร์พ่นสีแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ ตรงนี้ครับที่ว่าเป็นส่วนที่ว่า เสริมความแข็งขึ้นมา หลังจากนี้เราก็จะมาประกอบกันครับ ประกอบใส่กลับเข้าไว้เหมือนเดิม เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยว ประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยว มาดูกัน อีกทีหนึ่ง ถ้าหมุนเข้าไปนี่ต้องค่อยๆไล่เข้าไปนะครับเดี๋ยวน็อตขาด หมุนฝั่งใดฝั่งหนึ่งน็อตมันก็จะอาจจะขาดได้ เพราะว่าตัวเหล็กตัวนี้มันจะรั้งกันอยู่ ต้องค่อยๆไล่เข้าไป ก็จะสุดเกลียวก็จะตึงมือครับ เอาแค่พอตึงมือพอ ไม่ต้องเอาแบบว่า แน่นจนแข็งมาก เพราะว่า อาจทำให้น็อตขาดได้ครับเพราะผมก็ขาดไปตัวนึงแล้ว ที่ขาดนี่น็อตศูนย์ด้วยนะ ขาดเลย ก็เลยถือโอกาสไหนๆน็อตมันก็ขาดแล้วก็เลย เพิ่มความแข็งของตัวนี้มาซะเลย ก็เท่าที่ลองใช้งานมาก็แข็งขึ้นนะครับ นิ่งขึ้นแข็งขึ้น ในงบที่ประหยัด ก็คือเราหาแผ่นเหล็ก ก็หนาสักหน่อยประมาณ 2 มิล ถึง 3 มิล ก็มาตัดแล้วก็เพิ่ม อันนี้ก็ให้น้อง ที่ทำงานครับที่บริษัท ตัดแล้วก็เชื่อมให้ ครับผมก็มาเก็บสีเอาเอง ก็ประหยัดงบไปได้เยอะครับ สำหรับใครที่มีของเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากที่จะไปหาซื้อใหม่ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 1,000 บาทเนาะ ไอ้ตัวเหล็ก หลังตัวเนี้ย ผมซื้อมาประมาณ 1,000 บาท แต่ก็มันก็ไม่ได้แข็งอย่างที่ตั้งใจไว้นะ เพราะว่าผมใส่ของทุกวันแล้วก็ค่อนข้างหนัก ตลอดก็ ขับไปก็สะเทือนด้วย แล้วก็ ของมันหนักด้วยใช้ทุกวันก็เลยมีอาการอย่างที่เห็น เดี๋ยว ลองดูอีกทีครับว่าพอเสริมมาแล้ว การใช้งานฟีลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าเดิมไหม มันจะบรรทุกหนัก เท่าเดิมที่ผมใช้เนี่ย มันความรู้สึกมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีหนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ